การในการทำบุญเนี่ยก็ยังมี3การ แต่ตั้งเจตนาตั้งแต่แรกมันก็มีผลในการเตรียมของในการทำบุญเนี่ยเราก็ได้บุญแล้วนะขณะที่ทำเราก็เลื่อมใสศรัทธานะ จนในที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากทำเรายังมานึกก็ทำให้เราเนี่ยสามารถก็เรียกว่ายังกุศลให้เกิดต่อเนื่องนะและทำให้เราเนี่ยมีความสุขอยู่กับบุญที่เราทำได้ทั้ง3การอันนี้คือสุดยอดแห่งการทำทางทานนะแล้วก็จะยังให้เราเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยกลับมาเกิดในแต่ละครั้งเนี่ยบุญที่เราจะได้โอกาสดีๆในชีวิตที่เกิดจากบุญส่งผลเนี่ยที่ทำให้เราสำเร็จตามความปรารถนาที่เราตั้งจิตอธิษฐานที่จะกลับมาเกิดเนี่ยมันสำเร็จทั้ง3วัย ถ้าเราเนี่ยตั้งใจดีตอนต้นเนี่ยไอ้วัยที่จะมาสำเร็จง่ายๆ เราก็จะสำเร็จตั้งแต่ตอนต้นของชีวิต นะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่ทำด้วยความเลื่อมใสเน้นปัจจุบันคิดและทำเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่สำเร็จในวัยกลางคนกลางคนเราจะขยันทำงานแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่นึกถึง แต่บุญที่เราทำไม่เสียดายมานึกทีไรแล้วก็ชื่นใจแล้วก็นึกอยู่บ่อยๆเนี่ยเราก็จะมีความสุขไปจนถึงตอนอายุมากๆเลยนะเราก็จะได้บุญที่มาส่งผลเนี่ยครบทั้ง3การโดยไม่ยาก ในทำนองเดียวกันฝั่งบาปเหมือนกันไหม มันก็น่าจะมี3การเหมือนกันนะในฝั่งบาปแต่ถ้าเกิดเราอนุมานเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามนั่นเองถ้าไม่บุญก็บาปนะงั้นอย่างด้วยความโกรธเนี่ยตอนนั้นมันเกิดจากใจก่อนนะยังเป็นมโนทวารตอนนั้นบาปแล้วหรือยังนะมันเป็นเริ่มต้นแล้วนะแล้วเราก็พูดออกไปเนี่ยเป็นบาปทางวจีกรรมแล้วนะ ก็อันนี้มันก็เป็นการทำไปก็ในขณะที่เราพูดไปตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการปัจจุบันเหมือนกันโหโดนสองการเลยนะเสร็จแล้วที่หลังเนี่ยเราก็เลยมารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจอันนี้ก็เป็นทางใจแต่มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาทำให้สามการยังรักษาให้มันเป็นสามการเหมือนกับบุญเนี่ยโหเราเนี่ยแย่เลยเราตกนรกแน่ๆเลยงั้นตอนเนี้ยมันจบไปแล้วสองการนั้น ใช่ไหมงั้นเราก็มีหน้าที่มาทำใจแล้วว่า ด้วยปัญญาที่พิจารณาแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยคำพูดนั้นเนี่ยมันเป็นสังขารที่ปรุงแต่งแล้วมันหายไปแล้วคนนั้นตายไปแล้วคำพูดนั้นก็สิ้นไปแล้ว ถ้าเกิดเรามาคิดอย่างเงี้ยมันมีแต่ทำร้ายตัวเราเอง นะแล้วพอเราทำร้ายตัวเราเองเรามีโทสะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปยังเอาไอ้ตัวอกุศลอื่นๆขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเสียใจร้องไห้เนี่ยงั้นคำว่าสำนึกผิดเนี่ยดีแล้วแต่เราเพียงแต่พอสำนึกผิดนะแล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่ามันไม่ดี เห็นไหมว่ามานึกทีไรก็เสียใจทุกทีก็เพียงแค่ยอมรับแล้วก็บอกว่าเราจะไม่ทำอีกแล้วนะแล้วก็มาตั้งใจที่จะมาทานใหม่ว่าต่อไปเนี่ยไอ้ความโกรธเนี่ยมันน่าเกลียดมันทำให้เราเนี่ยพูดอะไรออกไปไม่ดีก็ได้เราเนี่ยจะไม่โกรธอีกแล้วอะไรเนี่ยอันนี้จะดี แล้วเราก็จะมาพัฒนาบุญของเราเราก็จะมาเจริญเมตตาคือมันต้องเปลี่ยนจากวิกฤตอันนั้นเนี่ยมาเป็นโอกาสในการที่เราจะไม่ทำอีกเลย คนที่เจอไอ้ตัว เห็นว่า ไอ้ความโกรธมันไม่ดีเหมือนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจมากอาจจะพลิกเราให้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะเป็นคนที่มีแต่จิตที่เมตตา นะเป็นคนที่ระวังในการใช้คำพูดไปอีกตลอดของสังสารวัฏที่เรายังไม่ถึงพระนิพพานเห็นไหมจากวิกฤตอันนึงเนี่ยบางทีเปลี่ยนคนได้เลยนะงั้นอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีปัญญาแล้วก็เข้าใจแล้วก็จะเปลี่ยนวิกฤตอันนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเรารู้หลักเหตุผลอย่างเงี้ยบางทีเราจะรู้เลยว่ามันมีแต่สภาวะธรรมแต่เราต้องระวังนะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนเนี่ยกำลังรองรับวิบากที่เกิดจากสิ่งที่เราทำในอดีต แต่เรามักจะไปคิดว่าคนนั้นทำให้เกิดหรือใครทำให้เราไม่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากบุญและบาปในอดีตที่เราทำไว้นี่แหละมาส่งผลเราสมาทานใหม่หมดเลยแล้วก็ลืมมันเก่าไปอย่าเอามาคิดไม่งั้นเราก็จะกลายเป็น สามการหรือการที่สามนี่สำคัญที่สุดที่เราเปลี่ยนได้เลยถ้าการที่สามเปลี่ยนเนี่ยจบเลยนะในอภิธรรมเนี่ยเน้นการที่สามมากเลยทำอะไรไม่ดีแต่เปลี่ยนใจปรับได้ นะเพราะว่าปัจจุบันนี่สำคัญที่สุดที่เราจะปรับเปลี่ยนใจไม่งั้นมนุษย์พัฒนาไม่ได้ไม่งั้นมนุษย์ก็ยอมจำนนกับการที่เป็นไปตามสิ่งที่ได้มาก็คือตามกรรมที่ได้มาอย่างเดียวมันก็ถูกแค่ครึ่งเดียวของอดีตมันไม่ผิดนะที่ว่าเราเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่เราทำมาแต่ในอดีตแต่มนุษย์เนี่ยวิเศษก็คือมาฝึกในปัจจุบันได้ก็คือมาทำดีแล้วถ้าเกิดฝึกดีๆก็ถึงมรรคผลนิพพานได้ถ้าใครที่ปรับตัวนี้ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆได้